เพิ่นก็ได้บอกให้ปรีชา ท่าคันโทว่าอยากทำบุญหาลูกชายเนาะครับ ลูกชายก็คือคุณฐิติวัฒน์ กุลทิพย์เนาะครับ หรือคุณปังปอนเนาะครับ ซึ่งเพิ่นเสียไปเนาะครับ ครบรอบ 1 ปีพอดีเนาะครับ แม่ใหญ่น้อยสวีเดนเพิ่นก็เลยอยากทำบุญหาลูกชายเนาะครับ ก็ส่ำเฮ็ดสังฆทานนั่นแหละครับผม ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนำหลายๆ เด้อครับ แม่ใหญ่น้อยสวีเดนเนาะครับ ก็ขอให้คุณปังปอนไปสู่สุคติภพที่ดีเด้อครับ ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไป ไปตกทุกข์อยู่แห่งหนใด ดวงวิญญาณไปลำบากอยู่ไสก็ขอให้พ้นทุกข์ ขอให้มีแต่ความสุขยิ่งๆ ขึ้นไปเด้อครับ ยายทองดีเพิ่นก็ดีใจหลายเนาะครับ ออนซอนคักครับ ของใหม่ครับผม ของคุณแม่ใหญ่น้อยสวีเดนเด้อ แต่ว่าเพิ่นสิทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ลูกชายเพิ่น คือนายฐิติวัฒน์ กุลทิพย์ หรือคุณปังปอน ขอแสดงความเสียใจกับคุณแม่ใหญ่น้อยสวีเดนเด้อครับ ที่คุณปังปอนเสียไปเนาะ เพิ่นก็เลยซื้อตู้ให้ เพิ่นอยากทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ลูกชายเพิ่น คือคุณปังปอนหรือคุณฐิติวัฒน์นี่ล่ะ กุลทิพย์ มื้อนี้ครบรอบพอดี ครบรอบ 1 ปี ก็ขอให้กองบุญผลบุญครั้งนี้ ส่งผลบุญให้คุณฐิติวัฒน์เนาะครับ กุลทิพย์ หรือคุณปังปอน จงไปสู่ภพภูมิที่ดีเนาะครับ ขอให้ไปอยู่ตกทุกข์หม่องใดก็ให้พ้นทุกข์ ไปมีความสุขก็ให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไปเนาะครับ เอา เดี๋ยวสิให้ยายขอบคุณแล้วก็อวยพร เอายกมือขึ้นก็ขอขอบคุณแม่ใหญ่น้อยสวีเดน
ขอขอบคุณคุณแม่น้อยสวีเดนเด้อจ้า ที่ส่งตู้มาให้ ใส่เก็บเสื้อผ้าไว้ ใส่นุ่งใหม่ๆ ขอขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า
สาธุเด้อครับ ก็ขอให้คุณฐิติวัฒน์ กุลทิพย์เนาะครับ หรือคุณปังปอน ไปอยู่ภพภูมิที่ดีเด้อครับ ตกทุกข์อยู่ไสก็ให้พ้นทุกข์ มีความสุขก็ให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไปเด้อครับ นี่คุณแม่เพิ่นได้ทำบุญทำสังฆทานล่ะไป แต่บ่ได้ไปเฮ็ดอยู่วัดซื่อๆ มาเฮ็ดกับยาย เพิ่นได้ทำบุญไปหาคุณปังปอนที่ครบรอบ 1 ปีเนาะครับ เอา ก็ขอให้ดวงวิญญาณไปสู่สุคติ ไปภพภูมิที่ดีขึ้นเด้อครับ สาธุ ครับผม พอแต่มอบแล้วยายก็เอากลับบ่ได้เนาะครับ ปรีชา ท่าคันโทก็ลงไปส่งบ่ได้เด้อครับ เพราะว่าทางเข้าบ้านยายมันจื้นเนาะครับ รถสิติด มื้อเช้าก็จั่งสิเอาไปส่งยายครับผม
มันบ่แม่นของคน บ่แม่น
แม่น้อยได้ฝากเงินไป ทีแรกแม่น้อยจะซื้อราวตากผ้ากับชั้นวางของให้เนาะ แต่ว่ามี FC คนอื่นที่เพิ่นมอบให้แล้ว แม่น้อยก็เลยส่งข้อความหาคุณปรีชา ท่าคันโทเนาะ เจ้าของช่อง ว่า กะซั้นเฮาซื้อตู้เสื้อผ้าให้ยายลาวซะ เพราะว่าแม่น้อยเคยเบิ่งคลิปปรีชาลาวถามแม่ใหญ่ไว้ว่า ถามยายว่า เจ้าบ่เคยมีตู้เสื้อผ้าบ่ ยายว่าบ่เคยมีเลยในชีวิต แม่น้อยก็เลยว่า เอ้า เฮาบ่ได้ซื้อราวตากผ้าให้ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่ามีผู้ใจดีผู้อื่นซื้อให้แล้ว มันก็สิบ่ได้ส่ำกัน แม่น้อยก็เลยติดต่อเพิ่นกลับคืนด่วนเลยเนาะค่ะ แล้วก็โอนเงินเพิ่นไปให้เพิ่นเพิ่มขึ้นอีกนะคะ ให้เพิ่นไปดำเนินการจัดการให้เนาะ บุญกุศลนี้ก็ให้ได้รับกันสุผู้สุคน แล้วก็ได้อ่านในคอมเมนต์ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แสดงความเสียใจกับแม่น้อยนะคะ นี่แหละค่ะ บุญกุศล ทำปุ๊บ เห็นกุศลทันใจ คือว่าลาวได้ลาวก็ดีใจพี่น้อง ลาวได้ลาวก็ดีใจ นี่แหละคือบุญที่ส่งให้พี่ปอน เสบียงบุญยังเพิ่มเติมให้พี่ปอนได้เรื่อยๆ นะคะ แต่ว่าวันนี้ครบรอบก็อยากจะเฮ็ดให้น้อง แม่น้อยเคยเว้าแล้วค่ะ ว่าแม่น้อยอยากให้เนาะค่ะ ถ้าให้ได้แม่น้อยก็ให้ ให้ตลอด แต่ว่าการเติมเสบียงบุญนะแม่น้อยเฮ็ดตลอดนะคะ และยังทำไปเรื่อยๆ เพิ่มให้พี่ปอนไปเรื่อยๆ นะคะ